ค่ะชาวราศีเมษสำหรับคลิปในวันนี้นะคะ จะเป็นการดูดวงชะตาของชาวราศีเมษนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคม 2564 นะสำหรับชาวราศีเมษนะคะ จะหมายถึงท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 22 มีนาคม ไปจนถึงวันที่ 21 เมษายนนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะว่าดวงชะตาของชาวราศีเมษจะเป็นยังไงกันบ้างในเดือนกรกฎาคมเนาะKing of Pentacles นะคะ ดีเลยนะคือนั่นแปลว่าอะไร แปลว่าในช่วงนี้ของชาวราศีเมษนะจะมีใครบางคนเข้ามาในชีวิตคุณนะ กลับเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ เป็นคนที่แบบโอ้ so perfect นะคะ หรืออาจจะหมายถึงคนที่จะเข้ามาช่วยคุณน่ะ เข้ามาช่วยเหลือคุณนะ อาจจะเป็นคนที่คุณชอบ เอาเป็นว่า return นะคะ return นะสำหรับใครที่ก็ตามจริงๆแล้วเนี่ย คนที่เข้ามาในชีวิตคุณเนี่ย คือเขาอาจจะตัดสินใจอะไรบางอย่างนะ โอเค คือบางครั้งเนี่ยนะ ความที่มันอาจจะเป็นเรื่อง <laughs> คือเขาเรียกว่าคนเก่า return กลับมาในชีวิตใช่ไหม มันเป็นอะไรที่คุณคาดไม่ถึงอะ คาดไม่ถึงแล้วก็ คือบางทีมันอาจจะให้ความรู้สึกแบบตื่นเต้นกระวนกระวายใจด้วยนะ มันอาจจะมีความรู้สึกเหมือนกับแบบว่าไม่แน่ใจด้วยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือบางครั้งเรื่องมันเกิดขึ้นเร็วอะ มันเกิดขึ้นเร็ว นั่นแปลว่าอะไร แปลว่าคุณอาจจะต้องตัดสินใจเร็วด้วยนะคะ เกิดอะไรขึ้น คือจริงๆเนี่ยไพ่ค่อนข้างดีนะ มันเหมือนกับแต่เพียงแต่ว่ามันอาจจะให้ความรู้สึกเหมือนคุณอาจจะกังวลใจอะ ความกังวลใจ คือคุณไม่แน่ใจว่าตัวเองต้องการอะไร เอางี้ดีกว่า แล้วความที่มัน กระทันหันมากมาย มันเกิดขึ้นเร็วนะ สิ่งดีๆมันเกิดขึ้นเร็วเร็วซะจนแบบเราไม่รู้จะทำไง ไม่รู้จะทำไง แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถามว่า โอเคไหม โอเคนะ คุณมีไพ่ตัดสินใจเข้ามาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยชาวราศีเมษนะคะ ในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ชีวิตคุณกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงนะ เปลี่ยนแปลงอย่างสิ้นเชิงนะคะ แล้วคุณก็ไม่สามารถที่ว่าเขาเรียก ไม่สามารถที่จะ หนีมันได้อะคุณได้ไพ่6ดาบมา <laughs> 2ใบเลยนะคะ เพราะฉะนั้นการตัดสินใจในครั้งนี้นะ จะเป็นการเปลี่ยนชีวิตของเรานะคะ ทีนี้เนี่ยเรามาดูในเรื่อง ของการงานกันก่อนนะ ในเรื่องการงานเป็นยังไงบ้าง แปลว่าอะไร บางครั้งเนี่ยมันอาจจะหมายถึงเรากำลังที่จะแบบ move อะ ย้ายอะ <laughs> จะย้ายไปไหน จะไปที่ไหน ไปที่ไหนก็ได้ที่คือณตอนนี้คือจุดๆนี้ ณ จุดๆนี้ไม่สามารถอยู่ได้แล้ว นะมันอาจจะมีเรื่องที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นไงคือจริงๆอันนี้ก็เดียวกันนะคือเพิ่งจะมีประกาศออกมาใช่ไหมเดี๋ยวเขาจะต้องแบบล็อกดาวน์นะคะสำหรับกรุงเทพนะคะไม่ได้ล็อกกรุงเทพนะเหมือนกับว่าเฉพาะแคมป์คนงานจุดต้นตอที่แบบมีการแพร่ระบาดใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสช่วงนี้แหละนะคะชาวราศีเมษบางท่านเนี่ยอพยพละ <laughs> ถ้าเกิดว่าคุณเป็นหนึ่ง ในนั้นนะ ก็อาจจะมีการอพยพละนะ มันก็ทริกกี้อ่ะคือจริงๆคุณก็ต้องเข้าใจนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือมันเหมือนกับว่า จริงๆมันห้ามกันไม่ได้แล้วก็เข้าใจอะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ควรทำเอางี้ดีกว่านะคะบางครั้งเนี่ยมัน เราพูดได้ยากอะนะคะเพราะเราก็ไม่ใช่คนในกลุ่มนั้นนะแต่เอาเป็นว่ามีบางคนแน่นอนคุณไปแน่ๆนะคะมีการเดินทางอย่างรวดเร็วว่องไวทันทีนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาจะ เริ่มมีผลวันจันทร์หนูใช่ไหมเสาร์อาทิตย์นี้โอ้ตายแล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นชาวราศีเมษที่เป็น หนึ่งในนั้นนะก็นะคงตัดสินใจเดินทางแหละนะด้วยความวิตกกังวลด้วยนะคะ อาจจะต้องตัดสินใจแล้วต้องรีบตัดสินใจด้วยต้องไปในทันทีเลยนะก็ทันทีนี่แหละนะช่วง เสาร์อาทิตย์วันนี้เป็นวันศุกร์นะคะ วันศุกร์จริงๆก็คือต่อเนื่องมาวันเสาร์นะคะสำหรับการอัดคลิปในครั้งนี้นะคะก็จะเห็นว่ามีเรื่องเร่งด่วนสำหรับชาวราศีเมษนะ อพยพทันทีนะก็เอาเป็นว่าก็นะว่าไม่ได้นะคะถ้าเกิดว่าคุณเป็นหนึ่งในนั้นความวิตกกังวลใจอะไรหลายๆอย่างนะก็อาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าจำเป็นต้องไปโดยเฉพาะอันนี้ผู้จ้างงานเองเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยอาจจะเป็นการให้คำแนะนำด้วยซ้ำไปนะคะก็อาจจะเป็นแบบ อาจจะเป็นหัวหน้างานหรือเจ้าของงานหรือหมายถึงหัวหน้าคุณนะคะเขาอาจจะมองว่ามันอาจเป็นจุดอาจจะถึงจุดที่แบบ คือเหมือนเข้าใจ คือเหมือนกับว่าหัวหน้าคนจ้างคุณเขาก็เข้าใจอะเข้าใจสภาวะแต่ว่าเขาก็ต้องตัดสินใจทีนี้เนี่ยเรื่องของการตัดสินใจมันอาจจะเป็นเรื่องของเราไงว่าเราจะตัดสินใจยังไงถูกไหมคะเราจะไปหรือไม่ไปก็ได้ The Chariot นะคะมันแปลว่ามันเป็นชีวิตคุณอะเขาคงบังคับอะไรคุณไม่ได้ถ้าคุณอยากจะไปก็คือไปแต่ถ้าคุณไม่อยากไปคุณก็ต้องอยู่ แบบนี้แหละ อยู่ในสภาวะแบบนี้บางคนก็อาจจะมองว่าไปตายเอาดาบหน้าดีกว่า นึกออกไหมเพราะว่าเฮ้ยให้ล็อก1 เดือนอะมันไม่รู้จะอยู่กันยังไงใช่ไหมคุณค่อนข้างที่จะกังวลนะแน่นอนว่านี่อาจจะเป็นโอกาสที่คุณจะต้องฉวยโอกาสหนีอ่ะ หนีไปก่อนนะว่างั้นเถอะนะก่อนที่เขาจะสั่งล็อกไม่ให้คุณไปไหนได้นะคะก็ นั่นก็เป็นอีกอันนึงก็ถามว่าแล้วไปแล้วดีไหมอ่ะ คือเหมือนกับว่าคุณ ถ้าขึ้นมาเงี้ยเหมือนไปตามล่าหาความฝัน แปลว่าอะไรแปลว่า คนเราบางคนอ่ะมันขับเคลื่อนชีวิตด้วยจินตนาการตัวเองคือพยายามคิดว่าเอ้ยจะใช้ชีวิตต่อไปยังไงจะอยู่กันยังไงจะทำยังไงนะคะ มันไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะต้องประสบความสำเร็จในชีวิตเสมอไปนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วคุณได้ทั้งสองทั้งสามแปลว่าอะไรแปลว่าคุณเองก็มองแหละว่าในอนาคตเนี่ย เราจะอยู่กันยังไงเราดูเหมือนกับแบบ มันให้ความรู้สึกเหมือนมันท้อแท้ไหมมันก็ไม่ใช่เชิงท้อแท้นะแต่มันเป็นความกังวลมากกว่าแล้วถามว่าเฮ้ยในช่วงนี้คือมันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นในชีวิตชาวราศีเมษไหมหนึ่งคือมันจะเกิดสิ่งที่ไม่คาดฝันอย่างที่บอกไว้ตั้งแต่ต้นนะจริงๆคำว่าไม่คาดฝันมันอาจจะมาทั้งในรูปของที่ดีแล้วก็ไม่ดีก็ได้แต่ว่าแน่นอนชีวิตคุณมีการเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลง เยอะครั้งใหญ่อะเอาเป็นว่างั้นนะเรื่องการงานก็หนึ่งโอกาสย้ายงานสูงนะคะ แต่คุณได้9ถ้วยไง บางครั้งเขาเรียกว่าสิ่งที่เราต้องการหรือสิ่งที่เราคาดหวังอะสิ่งที่คุณคาดหวังอะไรอะมันได้จริงแต่ว่ามันได้มาแบบที่ มันได้แบบไม่เต็มร้อยอะ มันได้ไม่เต็มร้อยอะมันเหมือนกับว่าได้อย่างเสียอย่างเอางี้ดีกว่านะคือคุณจะได้อะไรแบบอย่างนึงคุณก็ต้องแลกอะไรบางอย่างไปด้วยซึ่งนั่นอาจจะทำให้คุณรู้สึกเหมือนกับว่าเนี่ยนี่คือสาเหตุที่ว่าทำไมรู้สึกกังวลใจ แต่ว่าความวิตกกังวลที่มันเกิดขึ้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยถ้ามองในแง่ดีนะคะจริงๆแล้วเนี่ยมัน บางครั้งเราเองก็ต้องแบบยืนหยัดด้วยตัวของเราเองบ้างนะคะคือเขาเรียกอะไร คือเวลาได้ไพ่5ดาบเนี่ย ไพ่5ดาบมันจะหมายถึงไพ่ทริกกี้คนที่แบบเจ้าเล่ห์เพทุบายคนที่แบบว่า ใช้หลากหลายวิธีเพื่อให้ได้มาซึ่งสิ่งที่ตัวเองต้องการนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวราศีเมษเองเนี่ยก็อาจจะ ต้องเผชิญกับคนประเภทนี้อยู่นะคะคนที่มาคอยเอารัดเอาเปรียบด้วยนะคะคนที่ทำให้คุณเครียดคนที่ทำให้คุณแบบ รู้สึกแบบว่า นอยอ่ะไม่รู้จะพูดว่าไงดีนอยอ่ะคือเหมือนกับว่าเหมือนเขาจะให้ในสิ่งที่ต้องการแต่เขาก็ไม่ได้แต่มันก็ไม่ใช่อ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย มันเป็นจุดที่ชาวราศีเมษเองก็ต้องคิดให้รอบคอบนะในเรื่องของการงานการเงินเนี่ยคุณต้องคิดให้รอบคอบนะเพราะบางอย่างที่มันเขาอะไรคุณจะได้อย่างเสียอย่างเอางี้ดีกว่านะ ไม่ <laughs> รู้จะพูดยังไงดีได้อย่างเสียอย่างอ่ะ ในชีวิตอ่ะในช่วงนี้แล้วมีการเปลี่ยนแปลงด้วยนะคะอันที่ยกตัวอย่างคือก็แค่แคมป์คนงานเท่านั้นเองนะแต่จริงๆในแอเรียคนอื่นๆที่ไม่ได้มาทำอะไรเงี้ยคือคุณมีผลกระทบกับชีวิตคุณอยู่แล้วนะคะแล้วก็มันเหมือนกับว่าคุณก็ต้องวางแผนในอนาคตแล้วก็ต้องตัดสินใจในตอนนี้อ่ะเหมือนกับว่าตอนนี้ต้องคิดแล้วนะว่าอนาคตจะทำยังไงจะใช้ชีวิตยังไงจะอยู่กันยังไงนะบางครั้งเนี่ยคำว่าการเปลี่ยนแปลงนั่นหมายความว่าอะไรหนึ่งคืออาจจะหมายถึงพฤติกรรมอะไรบางอย่างเราอาจจะต้องเลิกอย่างเช่น การแต่งตัวการใช้เงินแบบฟุ่มเฟือยอะไรอย่างเงี้ยบางครั้งเราอาจจะต้องแบบเลิกโดยเฉพาะแบบ หรือแม้กระทั่งแบบการ การกินอาหารที่อร่อยๆการไปท่องเที่ยวการอะไรอย่างเงี้ยหลายๆอย่างอ่ะคือมันเป็นช่วงที่คุณจะต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมปรับเปลี่ยนการใช้ชีวิตของตัวเองซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ต้องทำด้วยนะ มันให้ความรู้สึกเหมือนต้องทำอ่ะ ถ้าไม่ทำแล้วมันอาจ จะลำบากไหมก็ ไม่ได้ไพ่ไม่ได้บอกนะว่าคุณจะลำบากในอนาคตไม่ได้บอกนะคะแต่หมายถึงว่าช่วงนี้คือคุณต้องตัดสินใจทำอะไรสักอย่างหนึ่งกับชีวิตคุณอ่ะ ต้องเปลี่ยนแปลงชีวิตอ่ะต้องเปลี่ยนอ่ะต้องเปลี่ยน ต้องเปลี่ยนนะคะนิสัยที่ไม่ดีก็ต้องเปลี่ยนด้วยนะคะทีนี้เนี่ยเมื่อกี้บอกว่า เหมือนมันจะดีมันเหมือนจะดีแต่มันไม่ใช่มันคือมันไม่ได้แย่นะแต่เอาเป็นว่าเราเปลี่ยนเพื่อชีวิตที่ดีดีกว่าเปลี่ยนเพื่อให้ชีวิตเราดีขึ้นนะคะคือไพ่6ดาบขึ้นมา2ใบนั่นแปลว่าอะไรแปลว่าอะไรแปลว่าเอ้ยทุกอย่างมันจะค่อยคลี่คลายไปในทางที่ดีเพียงแต่ว่าณตอนนี้อะไรก็ตามที่มัน คงอยู่กับตัวเราเนี่ยเราต้องเปลี่ยน แปลงเริ่มที่ตัวเรานี่แหละนะ นิสัยอย่างที่บอกนะคะหลายๆสิ่งหลายอย่างทีนี้เนี่ยคนที่เข้ามาในชีวิตเราเนี่ย คือ1คือเขาจะเข้ามามีอิทธิพลในชีวิตคุณนะคะ1 2เห็น2คนนะคะ คืออาจจะเป็นคนอื่นหรืออาจจะไปถึง1คนก็คือคนนึงก็คือ คนภายนอกใช่ไหมอีกคนนึงคือตัวเรานะ คนคนนี้ที่จะเข้ามาในชีวิตเราเนี่ยเป็นยังไงเป็นคนที่แบบว่าเป็นคนที่เรารักอ่ะเป็นคนที่เราเคยรู้สึกเหมือนกับเราปิ๊งเขาเราอยากได้อ่ะ <laughs> อยากได้เขาอาจจะเป็นผู้ชายในฝันหรือว่าเป็นผู้หญิงในฝันของคุณก็ได้นะคะเขาจะกลับเข้ามาในชีวิตคุณแต่ว่าการกลับเข้ามาในชีวิตในครั้งนี้เนี่ยมันอาจจะนำมาซึ่ง การเปลี่ยนแปลงชีวิตเนี่ยนะแล้วอาจจะ1เขาอาจจะอยากอยู่กับคุณ หรือเขาอาจจะอยาก คือมันให้ความรู้สึกเหมือนว่าอยากอยู่ด้วยกันเอางี้ดีกว่านะเขาอยากจะอยู่กับคุณเขาอาจจะต้องแบบไปจัดการชีวิตของเขาอ่ะ เขาจัดการชีวิตของเขาเรียบร้อยแล้วแล้วเขาก็กลับมาหาเราใช่ไหมแล้วทีนี้แต่ทำไมเราถึงกังวล คือกังวลเรารู้สึกเหมือนกับว่ามันเป็น มันกระทันหันอะ มันเหมือนกับว่าเขากำลังฟอร์สให้เราอะต้องตัดสินใจไง ประเด็นมันอยู่ตรงนั้นเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าถ้าอยากจะอยู่ด้วยกัน เป็นอันนี้เนี่ยคุณก็ต้องตัดสินใจละตัดใจแล้วคือไปนี่ไปเลยนะ คือมันอะไรมันจะรวดเร็วขนาดนั้น <laughs> มันรวดเร็วขนาดนั้นนะราศีเมษคะ มันให้ความรู้สึกงั้นจริงๆนะคือเอาเป็นว่าสิ่งที่คุณรอคอยสิ่งที่คุณแบบ อยากจะได้อะอยากมีอยากได้อะมันจะมา แต่มันมาในแบบที่คุณเองก็ต้องมีวิธีจัดการด้วยคือคุณเองก็ต้องจัดการชีวิตแสดงว่าตัวเองเนี่ยเครียดเนี่ยคือ ต่อให้สมมุติว่าเป็นคนรักกลับเข้ามาในชีวิตคุณใช่ไหมคุณยังเครียดเลยแสดงว่าตัวคุณเองก็อาจจะมีพันธะอะไรบางอย่างที่คุณต้องจัดการชีวิตตัวเองด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าจริงๆเพราะว่ายังไงเพราะว่าถ้าสมมติว่ามันเหมือนกับรักสามเศร้าอะเอาง่ายๆนะมันเหมือนกับว่าโอเค คือต่างคนคือคนที่เราชอบเนี่ยเขามาเคลียร์เขาไปเคลียร์ชีวิตเขาแล้วเขาอาจจะมีแฟนอยู่แล้วก็ได้สมมุตินะสมมุติเขาอาจจะมีแฟนอยู่แล้วก็ได้มีพันธะนู่นนี่นั่นอะไรก็ได้ คืออาจจะเป็นเรื่องอื่นก็ได้นะคะเนี่ยอันนี้แค่ยกตัวอย่างให้ฟังเฉยๆนะคะเขาอาจจะมีแฟนแล้วเขาเลิกกับแฟนเขาเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาก็มาหาเราบอกเอ้ยเนี่ยเราไปอยู่ด้วยกันไหมนู่นนี่นั่นใช่ไหมคะแต่อีตัวเราเนี่ยอาจจะเป็นแบบเอ้ยตายห่าแล้วฉันก็มีแฟนใหม่ละสมมุตินะคะฉันอาจจะ ผู้ชายอีกคนหนึ่งนึกออกไหมไพ่มันเลยออกมาในลักษณะเนี้ยคือแบบคือมันทริกกี้อ่ะเพราะฉะนั้นคือถ้าคุณอยากจะได้อนาคตสิ่งที่คุณต้องการเนี่ยแปลว่าคุณต้องทำคุณต้องดู something อ่ะคุณต้องทำอะไรที่มันทริกกี้บางอย่างนั่นแปลว่าอะไรคุณอาจจะหนึ่งคือ มันให้ความสำคัญมันอาจจะต้องแบบคุณเองก็ต้องไปเลิกอ่ะคือ คุณต้องตัดสินใจนะหนึ่งคุณจะไปกับคนนี้ไหมหรือว่าคุณจะอยู่กับคนเดิม นี่คือสาเหตุที่ว่าทำไมถึงบอกว่าคุณต้องตัดสินใจแล้วมันต้องเป็นการตัดสินใจแบบ ฉับพลันทันทีอ่ะนึกออกไหมเพราะว่าอะไรเพราะว่าคนที่เขาเข้ามาเขาก็อยากได้คำตอบจากเราไง นั่นคือประเด็นที่ว่าต้องรีบตัดสินใจเพราะฉะนั้น ถามว่าแนวโน้มคืออะไรแนวโน้มคือคุณได้9ถ้วยแปลว่าอะไรอย่างที่บอกนะคะว่ามันเป็นสิ่งที่คุณอยากจะได้เพียงแต่ว่าคุณก็ต้องแลกอะไรบางอย่างกลับไปด้วยมันไม่ได้มาเต็มร้อยไง เพราะฉะนั้นชาวราศีเมษก็ต้องตัดสินใจแล้วแหละว่าคุณอาจจะได้เจอชายในฝันหรือผู้หญิงในฝันของคุณก็ได้นะคะคุณเจอแล้วแต่ว่าคุณ จะทำยังไงกับชีวิตคุณเนี่ยมันก็ ต้องขึ้นอยู่กับตัวเองแล้วแหละนะคะมันเหมือนกับว่า อะไรที่มันมาแบบฉุกละหุกกระทันหันแบบไม่ทันตั้งตัวบางครั้ง เราอาจจะต้องแบบ ค่อยๆเรียบเรียงดีกว่าค่อยๆเรียบเรียงความคิดของเราค่อยๆเรียบเรียงว่าเอ้ยเราควรจะเอายังไงคือเขาเรียกคิดถึงข้อดีข้อเสียแล้วก็มองในอนาคตดีกว่าว่าอนาคตน่ะมันจะเป็นยังไงคือไม่มีใครตอบแทนคุณได้นะนอกจากตัวเองแต่ถามว่าถ้าเป็นเนี่ยคือ มันดีไหมมันจบสองไม้เท้าอ่ะคือไม่รู้จะตอบไหม <laughs> มันจบด้วยไพ่สองไม้เท้าแปลว่าคุณต้องตัดสินใจของคุณเองนะคะแต่ว่าชีวิตคุณมีการเปลี่ยนแปลงแน่ๆนะคะแล้วก็กระทบตัวเองด้วยนะในช่วงนี้นะคะทีนี้โอเคมันนั่นก็เป็นหนึ่งในตัวอย่างของการเปลี่ยนแปลงของชีวิตนะทีนี้ในเรื่องของการงานก็อย่างที่บอกนะคะว่ามันต้องมีการย้ายอ่ะ ต้องมีการเคลื่อนย้ายต้องมีการตัดสินว่าจะอยู่หรือจะไปจะทำหรือจะไม่ทำจะเลิกหรือจะไม่เลิกนะคะมันรวมไปถึงธุรกิจดั้งเดิมใครก็ตามที่ทำธุรกิจอยู่นะตอนนี้เนี่ยคือมันไม่แน่นอนแล้วนะคะเพราะฉะนั้นต้องมองในอนาคตแล้วว่าคือคุณอาจจะได้ เขาเลยอาจจะต้องคิดอะว่าอันไหนที่เราเก็บเอาไว้ได้อันไหนที่เราไม่สมควรที่จะเก็บนะคะต้องพยายามดูในรายละเอียดนะคะเอาเป็นว่าในช่วงเดือนกรกฎาคมชาวราศีเมษเนี่ยไม่ว่างเลยนะคะมีเรื่องที่ต้องคิดเยอะมีรายละเอียดหลายๆสิ่งหลายอย่างที่จะต้องค่อยๆคิดค่อยๆพิจารณานะคะคือ มันมีเรื่องกังวลแหละแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราเองก็ต้องเป็นคนตัดสินใจเลือกทางเดินชีวิตของเรานะคะสิ่งที่คือดิฉันเชื่อเสมอนะคะว่าทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณนะมันจะต้องดีขึ้น เพราะอะไร เพราะถ้ามันเปลี่ยนแล้วแย่ใครมันจะไปเปลี่ยนใช่ไหมเพราะฉะนั้นคือการตัดสินใจในครั้งนี้ชาวราศีเมษไม่ต้องกังวลมากนะคะ เอาเป็นว่าการตัดสินใจของคุณเนี่ยคุณจะได้เจอกับชีวิตที่ดีขึ้นแน่นอนนะดีขึ้นกว่าเดิมกว่าสิ่งที่คุณเป็นอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเรื่องไหนในชีวิตก็ตามนะ ก็หวังว่าคลิปในวันนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับชาวราศีเมษทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ